โอ้โห ทำไมเขาแบดอย่างนี้วะ ทรงอย่างแบดเลยวะ
ไอ้บาสเป็นไรวะ
งู
ไอ้บาส
งูงูกัด
เอ้ยเดี๋ยวกูพี่ดอกให้
เร็วเร็ว
เฮ้ยเชี่ยงูกัดเดี๋ยวกูดูพี่ดอกให้
แค่ปากก็เซ็กซี่แล้วอะเธอจะดูดพิษให้เราก็เหมือนจูบทางอ้อมสินะ โอ้ย
เรียบร้อยแล้วบาส เอ้ยเป็นไงบ้างวะ โอเคปะเนี่ย เชี่ยเปื้อนหมดเลย ขอโทษ
ตัวเอง
ค่ะว่าไงคะ
ตัวเองทำอะไรอ่ะนั่นมันงูไม่มีพิษนะ เราไปกันเถอะเขาร้อนอ่ะ
เจ้าโอ อีมารผจญ ขี้หึงนะมึงเนี่ย โอ้ยขากูยังไงเนี่ยอ้า
บาส เป็นไรปะวะ
ฮะเปล่านี่ก็ปกติ
ประสาท ตัวเองเขาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เปิดยากจังวะ ยากจังวะ
เอ้ยเอามาเดี๋ยวเปิดให้ โอ้
ว้าว
อืม กินดิ จะโอกไปนานจังวะ ไอ้บาสเดี๋ยวกูออกไปตามโจก่อนนะ
ได้
ไม่ค่อยกินนะมึงอะกล้ามก็ใหญ่เปิดไม่ได้ จ้าโอทำแบบนี้กับเราได้ไงอะที่ผ่านมาเราทำไม่ดีกับเธอเลยเหรอ
ก็ดีเกินไปจนน่ารำคาญไงเราเลิกกันเถอะ
ไม่ ไม่เลิกไม่เลิกได้ไหมจ้าโอเราจะยอมเธอทุกอย่างเลยอย่าทิ้งเราไปนะจ้าโอ
ยอมจริงเหรองั้นฉันขอมีแฟนเพิ่มอีกสามคนเธอรับได้ไหมล่ะ
ทำไมเธอพูดแบบนี้อะ
ทำไมเหรอถ้ารับไม่ได้เลิกกันไป
อีเนี่ยเหรอที่คุณบอกว่าสวยอ่ะผมยังสวยกว่าเลย
ไปกันเถอะติวิว
นิ้งยังมีบาสอยู่นะ แล้วบาสอ่ะ ก็ชอบนิ้งมานานแล้วด้วย
พูดอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า
นิ้งก็ชอบบาสเหมือนกันนะ